นี่มันที่เสียตังค์
ผ่อนเป็นเสียงแป๊บนึงเท่านั้นนะ กินอะโวคาโด กินกับหนูนาไหมคะ นั่งดีดิ มาผ่อนเสียงนิดนึง อร่อยปะคะ ตักกินเลย เขาเรียกลูกอะไรคะ
คาจู
อะโวคาโด
อะโวคาโด
โอเค ดูตุนตุน เอานั่งไงดี นั่งดีๆสิคะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นน้องหนูนานะ น้องนากินดิ น้องนากินอะโวคาโดดิ เอากินดิ เอา ตุนตุนน้อย ให้เพื่อนๆกินอะโวคาโดกับน้องหนู กับพี่ กับน้องหนูนาด้วยไงคะลูก อ่ะ มาม่ากินก็ได้วะเนี่ย ก็หยิบเอาสิคะ ก็กินสิคะ อ่ะ กินเลย กินได้เหรอเนี่ย ตักมันกินได้เหรอ
โอ้แล้ว
โอ้ย เอา เออ แล้วมาม่าตักให้เอาไหมอะ ฮะ ตักให้เอาเปล่า ยกตัก ยกก็ตักดีๆสิ มา มา ควัด ควัดออก เยอะๆเลย อ่ะ หันหน้ามากินตรงนี้ไง ให้เพื่อนๆกินด้วย ตักเยอะๆ โอเค มานี่ตักให้ ไม่ตักให้
หนูเป็นเจ้าของ
อ่ะ
เป็นเจ้าของ